ตำนานแม่นาคพระโขนง ถือเป็นเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะผ่านมากี่ชั่วอายุคน เรื่องราวของหญิงสาวชื่อนาค ผู้เสียชีวิตทั้งกลม และกลายเป็นผีเฮี้ยนแห่งย่านพระโขนง ก็ยังคงถูกนำมาพูดถึง สร้างซ้ำ และตีความใหม่ในวัฒนธรรมไทย ทั้งในรูปของการเล่าขาน ปรากฏในวรรณกรรม ภาพยนตร์ ละคร และแม้กระทั่งงานวิชาการ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจคือ การที่ตำนานผีชาวบ้านเรื่องนี้ กลับถูกโยงให้เกี่ยวพันกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พระมหาเถระผู้เป็นที่เคารพสูงสุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์สงฆ์ไทย ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า เหตุใดพระผู้ใหญ่ ผู้ทรงคุณธรรม จึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ ในระดับผีบ้านผีเรือนได้อย่างไร ข้อมูลเก่าแก่ที่ปรากฏหลักฐานชัดเจน มาจากกสรกุหลาบ พ.ศ. 2377 ถึง 2464 ปัญญาชนและนักหนังสือพิมพ์ ผู้มีบทบาทในยุครัชกาลที่ 4 ถึง 5 โดยเขาได้เขียนเล่าเรื่องอำแดงนาคพระโขนง ลงในหนังสือพิมพ์สยามประเภท เมื่อปีพ.ศ. 2422 เพื่อไขข้อสงสัยของผู้อ่านที่ถามถึงเรื่องเล่าลี้ลับโบราณ กสรกุหลาบ อ้างอิงเรื่องนี้มาจากพระศรีสมโพธิผู้สร้างวัดมหาบุศย์ ที่เป็นผู้เล่าเรื่องแม่นาคถวายแก่กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส จากคำบอกเล่านั้น แม่นาคเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่เสียชีวิตทั้งกลมในสมัยรัชกาลที่ 3 พ.ศ. 2367 ถึง 2494 เรื่องเล่าที่แพร่ต่อกันมาคือ วิญญาณนางนาคออกมาหลอกหลอนผู้คน แต่กสรกุหลาบกลับเสนอว่า แม่นาคเป็นผีปลอมที่เกิดจากการกระทำของลูกชายอำแดงนาค ซึ่งไม่อยากให้บิดามีภรรยาใหม่ จึงวางอุบายทำให้ผู้คนหวาดกลัวว่า แม่ของตนกลายเป็นผีเฮี้ยนเพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัว แม้ข้อเขียนของกสรกุหลาบจะพยายามอธิบายเรื่องผีแม่นาคด้วยเหตุผลเชิงสังคม แต่หลักฐานอื่นๆ สะท้อนว่าเรื่องราวของแม่นาคเป็นที่รู้จักแพร่หลายตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ 4 ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่ 5 มจ.พูนพิสมัยดิษกุล ได้เล่าไว้ในงานเขียนถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่า ครั้งหนึ่งเมื่อยังเป็นนายทหารรักษาวัง ราวพ.ศ. 2420 ได้ทดลองสอบถามชาวบ้านเข้าออกประตูวังว่า รู้จักใครบ้าง ระหว่าง สมเด็จโต รัชกาลที่หนึ่ง บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง และอีนากพระโขนง ผลปรากฏว่า ชาวบ้านกลับรู้จักแม่นากพระโขนงมากที่สุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการแพร่กระจายของเรื่องเล่านี้ในระดับรากหญ้า ความเกี่ยวข้องระหว่างตำนานแม่นาคกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ปรากฏในภายหลัง โดยแหล่งข้อมูลสำคัญคือ ชีวประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โต เขียนโดยพระยาทิพโกษา สอน โลหะนันทะ เมื่อปีพ.ศ. 2430 ซึ่งห่างจากช่วงเวลาที่ท่านสมเด็จมรณภาพ พ.ศ. 2415 ไปนานกว่าครึ่งศตวรรษ ในบันทึกนั้น พระยาทิพโกษาอ้างคำเล่าของเจ้านาย หม่อมราชวงศ์จากวังหลัง ไม่ปรากฏพระนามว่าเมื่อครั้งนางนาคเสียชีวิตและวิญญาณกำเริบ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้ลงไปที่วัดมหาบุศย์ พักค้างคืน และไปนั่งที่ปากหลุมศพ เรียกวิญญาณแม่นาคขึ้นมาสนทนา จากนั้นท่านได้ทำพิธีเจาะกะโหลกหน้าผากแม่นาคนำมาขัดเกลาและลงอักขระยันต์จนเป็นปั้นเหน่ง ใช้คาดเอวเพื่อกดอำนาจผีร้าย ส่งผลให้เหตุการณ์ผีดุเฮี้ยนยุติลง ตามตำนานเล่าต่อกันมาว่า ปั้นเหน่งนั้นต่อมาถูกส่งมอบให้แก่หม่อนเจ้าพระพุทธบาทปิลัน พระเถระสำคัญในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 5 แต่หลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ที่สามารถยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการยังไม่ปรากฏ แม้เรื่องเล่าเชื่อมโยงสมเด็จโตกับแม่นาคจะแพร่หลาย แต่ก็มีข้อโต้แย้งหลายประการ 1. ฐานะของสมเด็จโต ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ มีบารมีทางธรรมสูง ยากที่จะเชื่อว่าท่านจะข้องเกี่ยวกับพิธีไสยศาสตร์ ถึงขั้นเก็บกระดูกผีมาลงยันต์คาดเอว 2. ช่วงเวลาเล่าเรื่อง ข้อมูลที่พระยาทิพโกษานำมาเขียนลงในชีวประวัติ พ.ศ. 2430 ห่างจากเหตุการณ์จริงมากกว่า 50 ปี ทำให้ความน่าเชื่อถือคลอนแคลน เนื่องจากเป็นเพียงคำบอกเล่า ไม่ใช่หลักฐานร่วมสมัย 3. การขยายความของสังคม นักวิชาการบางส่วนมองว่า การนำสมเด็จโตมาเชื่อมโยงกับแม่นาค เป็นเพราะสังคมไทยนิยมผูกโยงพระเถระผู้ใหญ่กับเรื่องเล่ามหัศจรรย์ เพื่อเสริมความศักดิ์สิทธิ์ และทำให้เรื่องผีมีน้ำหนักน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น การที่แม่นากพระโขนงถูกเชื่อมเข้ากับสมเด็จโต สะท้อนกลไกของสังคมไทยที่มักหลอมรวมความเชื่อทางพุทธศาสนาเข้ากับความเชื่อเรื่องผีและไสยศาสตร์ การปรากฏชื่อพระผู้ใหญ่ในเรื่องเล่าชาวบ้าน ช่วยทำให้เรื่องผีมีมิติทางศาสนา และสร้างความสมดุลระหว่างความกลัวผีเฮี้ยน กับความศรัทธาในพุทธคุณ ดังนั้น ตำนานที่ว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต สามารถปราบผีแม่นาคได้นั้น อาจไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นกลวิธีทางวัฒนธรรม ของการเล่าเรื่องเพื่อสื่อสารถึงอำนาจทางธรรมที่ยิ่งใหญ่ เหนืออำนาจภูตผี และทำให้ชาวบ้านมั่นใจว่า พระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมสามารถปกป้องคุ้มครองพวกเขาได้ แม่นากพระโขนงเป็นเรื่องเล่าที่ผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ และการตีความของผู้คนในแต่ละยุค การโยงเข้ากับสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ไม่ได้ยืนยันด้วยหลักฐานชัดเจน แต่สะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของสังคมไทย ที่ต้องการให้พระพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาทในการจัดการกับความกลัวเหนือธรรมชาติ เรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงตำนานผี แต่หาเป็นภาพสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างศรัทธา และความเชื่อพื้นบ้านที่ยังคงสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน